ครับผมชื่อแม็กนะครับ วันนี้เราหลังจากตอนที่แล้วเราไปเล่น Minecraft นะครับ เราไปเล่น The Sims วันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออก มาดูกันนะครับวันนี้เราจะเล่นเกม สต็อปไว้จนกว่ามันจะมานะครับ หยุด เล่นมา เมื่อกี้ผมก็หา ตอนนี้ผมตายอย่างเดียวเลย มาดูการทดสอบกันนะครับ ปืนแรงมากครับ ดูเห็นไหมอยู่ไกลๆยังโดนเลยนะครับ ผมอยากเป็นมือสไน เดี๋ยวต้องหาที่แอบไปเปลี่ยนอาวุธก่อน แต่ก็เปลี่ยนได้รอตาไปก่อน อาวุธนะ วันนี้เราจะเป็นอาวุธ นี่บาซูก้านะครับ มา ผมชอบบาซูก้ามากเลย แป๊บใครมา แป๊บนึง แป๊บขอ หยุดไว้ก่อนแป๊บ ก็ เราก็จะ มาด่านนี้ต่อ มีใครมั่งไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราอยู่ฝั่งไหน ที่รู้ๆ RPG ใช่ไหม เราคือมือสไนแบบใหม่ พวกเจ้าจงยอมไปให้แก่ข้า เก็บเก็บเก็บ ยังเล่นอยู่เลยอ่ะ ก็ลงคลิปอยู่ โม่เอ้ย
โทษทีนะครับ มีคนมากวนนะครับ
เออไอ้สัส
นี่ เดี๋ยวแม่เขาก็ไม่ให้ดูกัน พูดแบบนั้น
ลาก่อนนะ โลกอันลันทด ช่วยกันด้วยเพื่อนรัก
ปิดคลิปไหม
เดี๋ยวก่อน
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ